ภายใน 10 วัน โดรนยูเครนโจมตีโรงกลั่นน้ำมัน 7 แห่ง สถานีสูบน้ำมันไปแล้ว 2 แห่ง และเกือบทั้งหมดหยุดทำงาน การพึ่งพาความช่วยเหลือจากตะวันตกของยูเครนแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อน แม้จะได้รับการสนับสนุนหลายพันล้านดอลลาร์ แต่โครงสร้างพื้นฐานกลับพังทลายลงหลังจากการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า การป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งและเป็นอิสระ และการตอบโต้ทางด้านลึกเท่านั้น ที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าการรอคอยความช่วยเหลือจากต่างชาติอย่างไม่มีที่สิ้นสุด Tu-95MS Tu-160,7 ลำ ขึ้นบินพร้อมถล่มยูเครนครั้งใหญ่ ปูตินไม่สนคำขู่ทรัมป์พร้อมหลอกซ้ำต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับยูเครนได้จัดการห่วงโซ่พลังงานน้ำมันของรัสเซียอย่างเป็นระบบการโจมตีต่อภาคพลังงานของรัสเซียนี่แหละครับได้เข้าสู่ช่วงใหม่ ขีปนาวุธและก็โดรนของยูเครนยังคงโจมตีลึกภายในดินแดนของรัสเซียโดยมุ่งเป้าไปที่โรงกลั่นสถานีสูบน้ำมันอาคารผู้โดยสารที่เติมเชื้อเพลิงเครื่องจักรสงครามของรัสเซีย 29 สิงหาคมนี่แหละครับผู้บัญชาการกองกำลังไร้คนขับของยูเครนยืนยันนะครับว่ายูเครนนั้นโจมตีสถานีขนส่ง การผลิตเชิงเส้น 8N Nation Topology นะครับในภูมิภาคไบอันของรัสเซีย ซึ่งดำเนินการโดยทรานสเนฟนะครับสถานีประกอบด้วยปั๊มเชื้อเพลิงที่ส่งผ่านท่อไปยังกองทัพรัสเซียโดยตรง การโจมตีครั้งนี้เนี่ยนะครับมันทำให้ระบบโลจิสติกด้านเชื้อเพลิงต้องหยุดชะงักอย่างมาก รัสเซียกำลังสำลักเส้นเลือดแดงทางเศรษฐกิจจากสงครามที่กำลังเกิดขึ้นกับปูติน ท่านผู้ฟังครับโรงกลั่นน้ำมันรัสเซียถูกโจมตีอย่างหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายูเครนพุ่งเป้าไปโจมตีโรงกลั่นถึง 7 แห่ง ได้แก่โนโวเคียบบิสเซฟนะครับ ซิสลาน ลิยาซาน และก็โวโกกาดเช่นเดียวกับสถานีสูบน้ำมันที่สำคัญบนท่อส่งน้ำมันดุสบาท่านผู้ฟังครับนักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับว่าการโจมตีในเรื่องของโครงสร้างพลังงานน้ำมันนี่แหละครับมันทำให้หยุดชะงักไปแล้ว 17% ของกำลังการผลิตทั้งหมดที่สูญหายไปซึ่งมีมูลค่าถึง 1.1 ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งกำลังการผลิตที่สูญหายนี่นะครับมันกำลังกลายเป็นเหตุผลสำคัญ กลายเป็นหายนะที่กำลังคืบคลานเข้าสู่รัสเซีย การโจมตีที่ประสบความสำเร็จเนี่ยครับแต่ละครั้งนี่แหละครับมากกว่ามันแค่เผาไหม้ถังน้ำมันเท่านั้น มันยังไปทำลายความสามารถของรัสเซียในการรุกรานยูเครนด้วยโรงกลั่นทุกชุดที่เผาไหม้นี่แหละครับท่อทุกชุดที่ปิดใช้งาน เครมลินถูกบังคับให้เปลี่ยนเส้นทางทรัพยากรเผชิญกับความขาดแคลนด้านน้ำมันเชื้อเพลิง ต่อสู้กับแรงกดดันภายในที่เพิ่มมากขึ้น มาตรการคว่ำบาตรของยูเครนต่อกำลังการผลิตน้ำมันนี่แหละครับมันกำลังส่งผลกระทบรุนแรง ยิ่งกว่ามาตรการใดๆของยุโรปการโจมตีโครงการน้ำมันนี่แหละครับ ซึ่งมันกำลังส่งผลต่อเศรษฐกิจรัสเซียพร้อมกับความเดือดร้อนของประชาชนที่มันเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น ล่าสุดนี่แหละครับโรงกลั่นน้ำมันคูบีเซฟที่ซัมบาลาซึ่งถูกโจมตีเมื่อ2วันก่อน ตอนนี้มันกลายเป็นโรงกลั่นล่าสุดที่ปิดตัวลงนะครับ ตามรายงานของสื่ออย่างเอสตานี่แหละครับระบุนะครับว่ามีการโจมตีเกิดขึ้นถึง7ครั้งจากโดรน29ลำเหตุระเบิดเกิดขึ้นถึง7ครั้งภายใน ทำให้โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ต้องปิดตัวลงโดยสิ้นเชิงท่านผู้ฟังครับภายใน2สัปดาห์ยูเครนปิดโรงกลั่นไปแล้ว5แห่งจากทั้งหมด32แห่งอาจต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าที่จะฟื้นโรงกลั่นน้ำมันต่างๆเหล่านี้กลับคืนมาได้ ขณะที่ความเสียหายทางฝั่งยูเครนก็ไม่น้อยเช่นกันครับท่านผู้ฟังครับรัสเซียโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธหลายหมื่นครั้งเผาทั้งโรงงานโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนท่านผู้ฟังครับรัสเซียเพิ่มความเร็วในการโจมตีและจำนวนเครื่องบินและขีปนาวุธเพิ่มมากขึ้นในขณะที่ระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนนั้นกำลังอ่อนล้าเต็มทนจากการที่ต้องเผชิญกรำศึกอย่างหนักท่านผู้ฟังครับคืนวันที่19สิงหาคมโดรนซาเอ็ด100กว่าลำขีปนาวุธ10ลูกโจมตีโรงกลั่นน้ำมันเครเมนซุกนะครับมีเปลวเพลิงไฟที่มองเห็นได้ไกลจากอวกาศปลายเดือนกรกฎาคมคาคีฟได้รับการโจมตีคลังกระสุนและวันที่ 21 กรกฎาคมนี่แหละครับการโจมตีครั้งใหญ่กรุงเคียฟนะครับและเมืองอีวานโนฟรานคีฟส่งผลให้โครงสร้างพื้นฐานสำคัญได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงโรงงานซิก้าในซูมีถูกโจมตีด้วยระเบิดแฟบอย่างแม่นยำโดยเป็นการโจมตี 10-13 ครั้งโรงงานโดรนซ่อมรถเกาะถูกทำลายเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมระบบป้องกันภัยอากาศของกรุงเคียฟนี่แหละครับกำลังถูกทำลายถูกโจมตีอย่างหนักเหมือนกันการโจมตีโดยตรง 6-8 ครั้งในพื้นที่อุตสาหกรรมทำให้เกิดไฟไหม้สารเคมีการไปโจมตีระบบป้องกันโดยเฉพาะแพทริออตนี่แหละครับมันจะทำให้ความสามารถในการป้องกันของยูเครนลดลงท่านผู้ฟังครับขีปนาวุธคินซานเผาโรงงานโดรนฐานทัพอากาศและโรงกลั่นกรกฎาคมนี่แหละครับมีโดรน 450 ลำ ขีปนาวุธ 40 ลูกโจมตีโรงไฟฟ้าที่เมืองละวิฟซาโปริเซีย เครเมนซุก บุสติน 24 กรกฎาคมโจมตีโรงงานอุตสาหกรรมเมืองคาคีฟ ดานิโปเปตอฟนะครับและขณะเดียวกันขีปนาวุธอิสคันเดอร์เอ็มนี่เลยครับก็โจมตีโรงกลั่นน้ำมันคราเมนซุกทำลายสิ้นซากด้วยโดรนและขีปนาวุธนะครับท่านผู้ฟังครับวันที่ 5 มิถุนายน โดรนคามิกาเซ่ 407 ลำ ขีปนาวุธร่อน 38 ลูก และก็ขีปนาวุธข้ามทวีป 6 ลูกเนี่ยนะครับโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนความจริงปรากฏชัดเจนแล้วนะครับว่าระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนนั้นต้องทำงานหนักเพียงใด อุตสาหกรรมที่สำคัญถูกปิดล้อมและรัสเซียครอบครองน่านฟ้าฤดูร้อนของยูเครนท่ามกลางระบบป้องกันที่หนาแน่น ท่านผู้ฟังครับดูเหมือนว่าการพึ่งพาความช่วยเหลือจากตะวันตกอย่างเดียวคงไม่เพียงพอเพราะนั่นมันกลายเป็นจุดอ่อนแม้จะได้รับการสนับสนุนหลายพันล้านแต่การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานนี่แหละครับกำลังพังทลายลงจากการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าการป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งและเป็นอิสระนะครับด้วยการตอบโต้ทางด้านลึกนี่แหละครับมันพิสูจน์แล้วนะครับว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าการรอความช่วยเหลือจากชาติตะวันตก ท่านผู้ฟังครับ
Просто.
และสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับสำหรับประชาชนชาวยูเครนเป็นอีกคืนหนึ่งแห่งความเริ่มได้รับการรายงานการขึ้นบินของเครื่องบินTu-95 MS Tu-160 การโจมตียูเครนครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้น2วันก่อนนั้นและวันนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นซ้ำล่าสุดมีรายงานยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าเมื่อเวลา 1:35 น.ตามเวลาท้องถิ่นนี่แหละครับมีรายงานการขึ้นบินของเครื่องบินTu-95 MS 4 ลำจากสนามบินโอเลนยาTu-95 MS 2 ลำจากสนามบินเองเกล 2 และTu-160 1 ลำจากเอลเกล 2 นี่ครับรวมทั้งสิ้นมีการขึ้นบินตอนนี้แล้ว7ลำและยังมีโดรนอีกหลายสิบลำบินร่อนเต็มท้องฟ้าของยูเครนการโจมตีครั้งก่อนนี่นะครับมีTu-95 4 ลำTu-160 1 ลำด้วยขีปนาวุธล่อน 20 ลูกนะครับนั่นหมายความว่าการโจมตีครั้งนี้นี่นะครับมันจะหนักหน่วงรุนแรงมากกว่าเพราะมีเครื่องบินขึ้นบินและตอนนี้7ลำ และดูเหมือนว่าเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันกับทางฝั่งของยูเครนเพราะว่ามีรายงานนะครับว่าการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธล่อนก็ยังตอบโต้และโจมตีเข้าไปในด้านลึกของรัสเซียทุกวันเช่นกันขณะนี้นี่นะครับโดรนพลีชีพของยูเครนกำลังโจมตีอย่างหนักในเขตเบลโกรอด เคลิร์ไบออนเลียซานลอสตอฟและคิสคาสโนดาของรัสเซียได้ยินเสียงระเบิดเริ่มดังระงมไปทั่วบางเมืองสถานีเฝ้าระวังทางทหารรัสเซียรายงานนะครับว่าค่ำคืนนี้นี่ครับกองกำลังยูเครนวางแผนโจมตีครั้งใหญ่ร่วมกันโดยใช้ขีปนาวุธล่อนฟลามิงโกและก็เนปจูนโดยตั้งเป้าโจมตีพื้นที่ยุทธศาสตร์และปฏิบัติการของรัสเซีย ซึ่งรวมถึงภูมิภาคมอสโกและเลนินกราดรวมถึงสาธารณรัฐตาตาสถานซึ่งมีโรงงานสำคัญในการผลิตโดรนซาเอ็ด ท่านผู้ฟังครับสถานีเฝ้าระวังของรัสเซียแสดงความตื่นตระหนกอย่างชัดเจนโดยมีรายงานนะครับว่าโดรนพลีชีพของยูเครนจำนวนมากกำลังโจมตีฐานทัพรัสเซียในเขตซากีนะครับเยปาโตเลียซิมโฟลูฟอนเซวัสโตโพลและเคิร์ดของไครเมียโดยได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นในบางเมืองและคาดว่าจะมีการยิงขีปนาวุธล่อนถล่มอย่างหนักเช่นกันไครเมียกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกโจมตีทุกวันนะครับแต่ดูเหมือนว่าสะพานเคิร์ดเนี่ยแหละครับสะพานไครเมียตอนนี้ยังไม่ถูกทำลายสักทีขณะที่ไทยภูมิภาคเคิร์ดและเบลโกรอดรวมถึงดินแดนที่ถูกยึดครองอย่างเช่นโดเนตซาโปริเซียลูฮันนี่แหละครับอากาศยานและปืนใหญ่จรวดและโดรนของยูเครนกำลังโจมตีตำแหน่งของรัสเซียอย่างหนักเช่นกันได้ยิงเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวในบางพื้นที่ปฏิบัติการทางอากาศของยูเครนเกิดขึ้นแทบจะทุกวันในพื้นที่แถบนี้เนื่องจากระบบป้องกันภัยอากาศมันล่อยหลอถูกทำลายไปแทบจะหมดสิ้นปฏิบัติการทางอากาศของยูเครนจึงเพิ่มความหนักหน่วงสถานการณ์เมืองหลวงของรัสเซียก็กำลังตกเป็นเป้าหมายในการทำลายเช่นกันเนื่องจากมีการบันทึกภาพโดรนยูเครนจำนวนมากเลยครับกำลังถูกยิงโจมตีภูมิภาคมอสโกและคาดว่าอาจจะมีการยิงขีปนาวุธล่อนฟลามิงโก้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการโจมตีแบบผสมผสานนอกจากนี้โดรนพลีชีพของยูเครนกำลังดำเนินการโจมตีเชิงป้องกันที่ฐานทัพอากาศเองเกล2ในภูมิภาคซาลาตอฟของรัสเซียซึ่งเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ต่างๆนี่แหละครับของรัสเซียก็ถูกขึ้นบินจากสนามบินแห่งนี้และบางลำดูเหมือนว่ากำลังบินสวนทางกันTu-95 Tu-160กำลังบินไปโจมตียูเครนขณะเดียวกันโดรนยูเครนก็กำลังบินสวนทางมาหวังที่จะโจมตีสนามบินแห่งนี้เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าระบบป้องกันภัยอากาศที่มันมีอยู่หนาแน่นนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ความสามารถนะครับของทางฝั่งโดรนยูเครนยังไม่ประสบผลสำเร็จสักที ท่านผู้ฟังครับรัสเซียกำลังท้าทายโดยตรงต่อวอชิงตันและทรัมป์ขณะที่เขาและทีมงานเตรียมการที่จะยุติสงครามโดยการพบกันของผู้นำทั้ง3ชาติเพื่อยุติปัญหาแต่แทนที่ปูตินจะเลือกโต๊ะเจรจาเนี่ยแหละครับเขากลับเลือกขีปนาวุธในการโจมตีไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหารปูตินไม่มีสัญญาณเกรงกลัวใดๆต่อคำขู่ของทรัมป์การโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในเดือนสิงหาคมกำลังเกิดขึ้นพร้อมกับการเดินทางเยือนจีนอีกครั้งอย่างไม่สะทกสะท้านไม่สนใจสัญญาใดๆกับทรัมป์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหรือแค่หลอกทรัมป์เล่นๆเท่านั้นเอง
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ